วิธีกดยกเลิกแพ็กเกจเสริม truemove แบบต่ออายุอัตโนมัติ สามารถกดตามแบบง่ายๆได้เลยนะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่แอป Google เสร็จแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้พิมพ์ t m v h co เสร็จแล้วนะครับให้พิมพ์ slash และ c h e c k เพื่อนๆนะครับพิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดค้นหาได้เลยครับ ต่อไปจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เรามาป้อนเบอร์มือถือที่เราจะยกเลิกแพ็กเกจเสริมในช่องนี้ได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดขอรหัสผ่านชั่วคราว เสร็จแล้วให้เราป้อนรหัส โอ ที พี ที่ truemove ส่งมานะครับในช่องนี้ให้ถูกต้อง รหัสตรงนี้นะครับ แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน เพื่อนๆนะครับ ต้องนำรหัสที่เพื่อนๆได้มาป้อนเท่านั้น จากตัวอย่างนะครับของผมได้เป็น สี่สองสอง สองศูนย์แปด เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ จะเข้ามาที่หน้านี้ ให้เรานะครับเลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง จนเจอกับเมนูในส่วนของแพ็กเกจที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ในส่วนนี้จะแสดงเป็นแพ็กเกจเสริมที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ทั้งแพ็กเกจเสริมรายครั้ง และแพ็กเกจเสริมแบบต่อเนื่องจะมาแสดงผลอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ และในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถกดยกเลิกแพ็กเกจเสริมแบบต่อเนื่องทีละแพ็กเกจได้นะครับ อยากจะยกเลิกแพ็กเกจไหนก็ให้กดปุ่มยกเลิกแพ็กเกจนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วจะมีให้เราเลือกสองแบบ แบบที่หนึ่งยกเลิกทันที ถ้าเราเลือกแบบนี้มันจะเป็นการยกเลิกแพ็กเกจเสริมที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติทันทีเลยนะครับ ถ้าเรายกเลิกไปนะครับ เราจะไม่สามารถขอคืนเงินในวันที่เหลือได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีผลทันที หลังจากที่เราได้รับข้อความยืนยันการยกเลิก และเรานะครับจะไม่สามารถใช้แพ็กเกจเสริมที่ยกเลิกไปได้แล้วนะครับ แบบที่สอง ยกเลิกเมื่อสิ้นรอบบิล ตรงนี้นะครับ ถ้าถึงรอบบิลถัดไป แพ็กเกจเสริมนี้จะไม่มีการต่ออายุแบบอัตโนมัติ จะถูกยกเลิกโดยทันที หลังจากสิ้นรอบบิลนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ สามารถกดเลือกแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ให้มากดยกเลิกแพ็กเกจตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดยกเลิกเสร็จแล้ว เราก็รอข้อความยืนยันที่ truemove ส่งมาให้เรานะครับ อันนี้นะครับจากตัวอย่างข้อความเข้าแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป มันก็จะมีข้อความที่เขียนว่ายกเลิกบริการแพ็กเกจเน็ตต่ออายุอัตโนมัติประมาณนี้ขึ้นให้เรานะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ยกเลิกแพ็กเกจเสริม truemove ต่ออายุแบบอัตโนมัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปกดยกเลิกแพ็กเกจเสริมที่เพื่อนๆไม่ต้องการได้นะครับ อีกวิธีถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการยกเลิกแพ็กเกจเสริมแบบต่อเนื่องทั้งหมดโดยทันที เพื่อนๆนะครับสามารถกดตามนี้ได้เลยนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่การโทรในมือถือนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมและกดโทรออกไปที่ซิม truemove ที่เพื่อนๆนะครับต้องการยกเลิกแพ็กเกจเสริมได้นะครับสำหรับเงื่อนไขที่สำคัญก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเรากดยกเลิกแพ็กเกจเสริมแบบต่อเนื่องทันทีเราจะไม่ได้รับเงินคืนในส่วนของวันที่เหลือถ้าเพื่อนๆนะครับยอมรับได้ก็กดโทรออกได้เลยครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นว่าระบบยกเลิกแพ็กเกจเน็ตแบบต่อเนื่องทั้งหมดตรงนี้นะครับก็ให้เรากดตกลง เสร็จแล้วนะครับก็รอข้อความจาก truemove ส่งมาให้เรานะครับนี่นะครับถ้าข้อความขึ้นแล้วนะครับก็ให้เราออกจากหน้านี้ และเข้าไปที่กล่องข้อความได้เลยครับ ในกล่องข้อความนะครับจะมีข้อความที่ truemove ส่งมาให้เรานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะมีข้อความยกเลิกบริการแพ็กเกจเน็ตของเพื่อนๆแบบต่ออายุอัตโนมัติขึ้นอยู่แบบนี้นะครับก็แปลว่าตอนนี้เราได้ยกเลิกแพ็กเกจเสริม เน็ต ทรู มูฟ แบบต่อเนื่องทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับทั้งสองวิธีเพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้แบบง่ายๆได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการยกเลิกแพ็กเกจเสริมเน็ต ทรู มูฟ ที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ